สามสองหนึ่ง action เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง ทำคลิปแบบบ้านๆยาวๆกันนะ ทำกับข้าวค่ะทำกับข้าวให้แม่กิน วันนี้จะทำกับข้าวให้แม่กิน จะทำแกงปลากระป๋อง จะทำแกงปลากระป๋องทุกคน นี่ ปลากระป๋อง อ่า วันนั้นมีหมามาเราก็เลยแกะปลากระป๋องแล้วคลุกข้าวให้แล้วมันเหลือ ทีนี้เราจะมาแกง จะมาแกงขั้นตอน การทำแกงปลากระป๋อง พริกสดหรือพริกแห้งดีวะพริกสดเลย ทำง่ายๆทุกคน คน คนอีสานบ้านเราเนี่ย เวลาเขากินกับข้าวเขาจะไม่กินหลายอย่าง แต่นี้อันนี้ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละพื้นที่เนาะแต่ละพื้นที่ ว่าจะเป็นยังไงแต่สำหรับบ้าน ตัว ติ๊กเองเนี่ย กินแบบนี้ นะคะ เวลามีกับข้าวอย่างตอนเย็นเนี่ยก็เอาปลาออกมาไว้แล้วจะทำผัดพริกแกงปลาดุก ก็หุงข้าวขึ้นแค่นั้นก็จบอย่างเดียวเพราะอยู่กับแม่สองคน วันนี้ก็จะแกงปลากระป๋อง ที่เหลือจากให้หมา กิน นะคะใช้ชีวิตให้มัน เขาเรียกว่าอะไรให้มันง่ายๆเข้าไว้ อย่าไปมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ กับชีวิตให้มันมากนะเพราะ เขาเรียกว่าอะไรชีวิตที่ผ่านมาเราก็วุ่นวายพอแล้วอะ เราก็วุ่นวายเราก็แสวงหาอะไรก็ไม่รู้ แต่ละวัน สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคน อยู่กับความธรรมดาง่ายที่สุดดีที่สุดเบาที่สุด เสียงดังหน่อยนะทุบไอ้นี่ หันกล้องทุกคนเห็นด้วยก่อน เนี่ยมันก็จะลกๆอย่างนี้แหละ จะทุบกระเทียม เราจะตั้งหม้อ แล้วน้ำ น้ำอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงนะ ตั้งน้ำ ทำถ้วยเดียว พอได้กินเนี่ย ต้องไปเปิดแก๊สอีก แล้วก็จะใส่ตะไคร้ ที่เราทุบไว้ลงไป เพื่อดับกลิ่นคาวของปลานะคะ แล้วก็จะโขลกพริกเอาลงไปละลาย จะได้ไม่ต้องล้าง ก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เราให้น้ำเดือดค่ะทุกคน ในระหว่างอ่า เราให้น้ำเดือดเนี่ยเราก็จะมา เด็ด ผักอีตู จะมาเด็ดผักอีตูนะคะ มันหักมันหักทุกคน มันหักก็เลยเด็ดมาหมดเลย นะคะ จะได้ไงเดี๋ยวมันเหี่ยวเฉา ใบแมงลักนี่เขาปลูกอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ กินง่ายๆแล้ววันนี้ เราผ่านความ เยอะมามากแล้วเนาะ ตั้งแต่มันเป็นด้วยช่วงวัยอายุด้วยแหละ ช่วงวัยอายุอย่างเราเนี่ยมัน มันอยากกลับมาอยู่กับตัวเองมันไม่อยากสร้างหน้ากากมันไม่อยาก คือไม่ต้องการให้ใครมานับหน้าถือตาในหน้ากากที่สร้างขึ้นแล้วอะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ล้างก่อน อยากอยู่แบบธรรมดาธรรมดา พอเราผ่านโลกมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เราก็อย่างนี้แหละอยากกลับคืนไปสู่ความเป็นธรรมดา ตอนพอตอนเป็นวัยรุ่น อยาก ตอนเป็นวัยรุ่นก็อยากมีคนรัก เนาะ มีคนรักอยาก เขาเรียกว่าอะไร อยากรวยอยากมี ก็ ใส่หน้ากากสวมหัวโขนทำทุกอย่างให้ ให้ได้มา สนองสนองกิเลสตัณหา เดี๋ยวเราจะใส่ปลากระป๋องไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน ก็เลยเกิดอาการ อ่า ทำคลิปแบบตัวเองดีกว่าทำคลิปแบบ คือเราไม่ต้องพยายาม สร้าง อะไรเพื่อใคร แต่ในความเป็นตัวเองเนี่ยมันอาจจะมี กลุ่มบางคนที่คิดเหมือนเราคืออยากจะใช้คำว่าพอแล้วก็ถ่ายทอด ความเป็นอยู่ความการใช้ชีวิตของเราแบบง่ายๆเดี๋ยวใส่ปลากระป๋องลงไปก่อนทุกคน เราผ่านความวุ่นวายการแข่งแย่งชิงดีมาเยอะแยะแล้วไง แล้วการ เราได้เรียนรู้ว่าการที่เรา ใส่หัวโขนมันทำให้เราไม่มีความสุข มันทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกคนจะกลับคืนมาสู่ความเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ สักวันหนึ่งคุณจะได้กลับคืนสู่ชีวิตแบบความทำเป็นธรรมดา แล้วทำไมเรา เราไม่อยู่กับความธรรมดาไปเลย ได้ไม่ต้องเหนื่อยใส่ชูรสลงไป ก็หยุดความโลภความ ทะเยอทะยานอยากซะ พอเรารู้จัก สิ่งที่เรากำลังสร้างกำลังปั้นอยู่มัน สุดท้ายแล้วชีวิตมันกลับคืนสู่ความเป็นธรรมดา ก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองจ้ะอันนี้สำหรับช่องนี้นะสำหรับตัว ตัวของ ยายเอง ไม่รู้สิอยากกลับมาอยู่จุดความเป็นธรรมดา การที่พยายามปั้นตัวเองให้ อยากมี connection ที่ดี ตะเกียกตะกายไปอยู่สังคมที่ มีแต่เล่ห์เหลี่ยมมารยา เราแพ้เขาไงเราไม่ทันเขา เพราะเราเราไม่กล้าทำเหมือนคนอื่น ชั่วก็ชั่วมาแล้วล่ะทุกคนเอ้ย ชั่วมาจนรู้ว่าต้องทำ ยังไงให้มันดี แซ่บแต่ไม่พอประแดกป่ะ ไม่ต้องต้มนานหน่อยเส้นเพิ่งแช่ นะคะทุกคน ก็พูดไปเรื่อยเนาะ พูดไปเรื่อย พอเรากลับมาอยู่ของตัวเองมันมันก็สบายใจขึ้น มันอาจจะสำเร็จช้าหน่อย <coughs> เพราะมันเป็นการที่เราพึ่งพาตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำคอนเทนต์ให้ความสุขคน คอนเทนต์ตลกในคลิปสั้นก็ว่าไป ให้ความสุขคนไม่ได้มากก็ได้น้อยแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไป เบียดเบียนใครไปแข่งแย่งชิงดีใคร มันอาจจะ คนอื่นมองมามันอาจจะดูน่าอายแต่เราว่ามันน่าภูมิใจที่ เรายืนอยู่บนความสามารถของตัวเราเอง ดีแล้วว่าว่าทำไมใส่เยอะแต่มันจะเป็นไงบ้าง สบายใจดี แต่ว่า มัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอความคิดของ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือคู่ชีวิตหรือครอบครัวหรืออะไร ถ้า เป้าหมายหรือแนวทางการดำเนินชีวิตเนี่ยแตกต่างกันเนี่ย ถ้า mindset ไม่เหมือนกันไม่ได้แปลว่าคนที่คิดต่างจากเราเขาผิดนะ แค่ความคิดไม่ตรงกันแนวทางที่จะเลือกการดำเนินชีวิตแตกต่างกันนะ มันก็เหมือนคู่ขนาน เหมือนคู่ขนานก็เดินด้วยกันไม่ได้ พอเดินด้วยกันไม่ได้ทำไงถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าเรา อกหักใช่ไหม อกหักทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ทำไม อ่า ฉันไม่ดีตรงไหนนะ อ่า เธอทิ้งฉันในวันที่ฉันลำบากฉันไม่สำเร็จ เพราะเธอต้องการความมีหน้ามีตา ในสังคมต้องการ โปรไฟล์ที่ เลิศหรูดูดี ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่จะโทษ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 แต่นี้ไม่ใช่ ทุกวันนี้เราเรามองโลก เราโตขึ้นด้วยแหละมันเลยทำให้เราคิดว่า เมื่อเราเมื่อเราอยู่กันคนละมุม เราอยู่กันคนละจุดยืน ก็ต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกันแล้วแต่ว่าจะ เป็นยังไงแล้วแต่คนต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองแค่นั้นก็จบก็เพิ่งเข้าใจคำนี้ในวัย สี่สิบกว่านี่นะทุกคน ไม่รู้จะไปต้องการอะไรชีวิตอะไรมากมาย เสร็จแล้วพูดไปก็เสร็จแล้ว นี่นะ เดี๋ยวจะเททุกคนดู แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นอร่อยมากเลย พอละ ได้กินไหม เนี่ยถ้วยเดียว บ้านคนอื่นไม่รู้บ้านเรากินแบบนี้เพราะอยู่กับแม่สองคนนะ ก็กินให้มันง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมาย เพราะชีวิตเราเนี่ยปรารถนาดีหวังดีกับคนอื่นมาเยอะจนลืมหวังดีกับตัวเองจนลืมทำให้ตัวเองมีความสุขเพราะว่าคิดถึงแต่ความสุขของคนอื่น ก็หัด วางหัดพอแล้วก็ มาใช้ชีวิตเป็นของตัวเองให้มัน มากขึ้นนะอยู่กับตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นในไลฟ์สไตล์ของตัวเองว่า ความพอนี่แหละ มันจะทำให้เราอยู่ง่ายขึ้น ทุกคนลองมาใช้ชีวิตในคำว่าพอแล้วเราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้นใครหาความสุขค้นหาความสุขได้เร็วกว่า คนนั้น สบาย